อย่างเนี่ยหนาแค่หิวไม่ใช่
ไม่แล้วไม่แล้วสร้างศาลให้มันผิดว่าน่ะ เพราะมันสูงกว่าโบสถ์อ่ะมันอยู่บนเขาอ่ะ
ศาลใครอย่าบอกศาลหลวงพ่อเฮงนะ
เออ
อยู่ข้างบนสูงกว่าโบสถ์อีกหรือศาลไหน
ไม่ ศาลเขาอยู่ข้างล่างแต่ในศาลเจ้าที่เจ้าทางวัดอ่ะอยู่ข้างบน
อ๋อ เอาหลวงพ่อเอามาไม่พอใจตรงไหนจุดไหนจะได้แก้ไขเปลี่ยนฮวงจุ้ยหมดเลยเอา
อ่า อ่า อ่า
ว่ามาพูดมา
อ่า
จะได้ไปแก้เนี่ย
อ่ามันจะได้
มาหาผมแล้ว
คนมันจะได้เข้ามาเยอะๆอยากจะเอาอะไรเขาจะได้มาช่วยบอกเขาเขาเอามาให้แล้ว ลูกหลานเขาว่างานเยอะถ้าไม่บอกโยมมีพบโยมแหม่มเขาก็ไม่เข้าวัดอ่ะ ต้องบอกเขาเขาถึงจะมา วันพระวันโกนอ่ะ ใช่ไหมใช่พ่อโยมมีพบป่ะเนี่ย ใช่ป่ะ ใครอ่ะยังมีอีกเหรอ
อันนี้หลวงพ่อเฮงอยู่
ใช่ไหมใช่พ่อเฮงไหม
เอาใครมาอีกโอ้โหมันเยอะเหลือเกินวัดนี้
ใครอ่ะมันมีเยอะในวัดมันมีเยอะ
เอามาให้หมดเลยขนขโยงมาเอามาอะไรก็ว่ามา
อ่า เวสีอยู่บานเลยอยู่เต็มเลย
เรียกมาแล้วนี่ฮะเอา
อ่า
ว่าใครเอาคุยกันเรียกมาก็มาคุย
อ่า
ฮะ เรียกมาก็มาคุยจะได้บอกจะได้กล่าวอะไรต่างๆสิ่งที่มันทำไม่ถูกไม่ควรนะฮะ
เออ จะได้เอาอะไรจะได้เอาอะไรจะได้ทำให้ที่ทำได้อ่ะ แต่มันต้องถูกด้วยนะถ้ามันไม่ถูกเราไม่รู้จะทำไปทำไม เออ
เอาให้มันดีอะทำแล้ววัดมันเจริญอะทำแล้วโบสถ์มันเสร็จอะ
เออ เออ ขาดอะไรล่ะทางขึ้นทางลงมันก็มี
เอา เงินยังไง ใครอะที่มาในทีเนี้ย
ไม่พูดจะรู้เรื่องเหรอ พูดว่าเอาอะไรขาดอะไร จะทำถูกต้อง
ห้องที่อยู่
ห้องที่อยู่
จัดให้เรียบร้อย
จัดให้เรียบร้อยห้องที่อยู่จัดให้เรียบร้อย
แล้วย้ายไปอยู่อีกห้องหนึ่ง
เราย้ายไปอยู่อีกห้องหนึ่ง
เพราะห้องนั้นน่ะจัดไว้ให้เรียบร้อย
ห้องนั้นอะไรนะ
ห้องที่เราเคย จัดให้เรียบร้อย แล้วให้ ท่าน
ไปอยู่อีกที่หนึ่ง
ไปอยู่ห้องถัดไป
ให้ไปอยู่ห้องถัดไปไม่ให้อยู่ห้องนั้น ให้ย้ายห้องนอนให้ห้องจำ
ใช่ เรายังไปไม่ได
อ๋อ้เขายังไปไม่ได้คือมันไปนอนทับที่เขา
ใช่แล้ว
มันจะมีส่วน
ก็คือว่าคือเขาไปไหนไม่ได้เขายังอยู่เขายังนอนอยู่ห้องนั้นเหมือนกับหลวงพ่อก็ไปนอนทับที่เขา มันก็เลยมีส่วนให้ทำเหมือนมันเป็นเหมือนกันเลย
ใช่ ให้มันมีความรู้สึกอยู่
<laughs> คือจัดห้องให้ดีเลยห้องนั้นอาจจะก็ตีว่าจัดเป็นห้อง เอาอะไรอีกไหมเอาอะไรเพิ่มเติมมันนอกจากจัดห้องแล้วอ่ะ
จำได้ทั้งหมดที่ท่านแก้ไขวัดเนี่ยจะเจริญขึ้นมา
ถ้าจำทั้งหมดที่แก้ไขแล้วจะเจริญต้องบอกกับหลวงพ่อด้วย ต้องไปคุยกับหลวงพ่อไม่คุย
ไม่เข้าใจ
เข้าใจนะหลวงพ่อเข้าใจนะ
ไม่ทีแรกน่ะเราอยู่โรงครัวที่ปีแรกที่ไปมันต้องสร้างโบสถ์ได้ไงพอ พระก็อยู่ขึ้นมาอยู่บนศาลาน่ะแต่นี้เราอยู่โรงครัวแล้วคือมันก็เป็นส่วนตัวนะเพราะว่าโรงครัวอย่างนี้มันมีห้องยาวมาเงี้ย แล้วมีอยู่3ห้องเราก็ไปลงอยู่ตรงโรงครัวนอนอ่ะทำกั้นห้องอย่างดีอ่ะแต่นี้พอเราขึ้นมาเนี่ยมาขึ้นอยู่บนห้องเขาเนี่ยแหละมันปัญหามันเกิดอ่ะปีหลังเนี่ยทำอะไรมันทั้งปวดขาปวดอะไรเงี้ย
อืม
แล้วพระที่มันอยู่บนศาลาแล้วก็อยู่ไม่ได้เลยไปหมด
อ๋อ
<laughs> เออ เนี่ย
ก็คือไปนอนทับที่เขาด้วย
เราไปนอน
ฮะ
ไม่ได้ทำอะไรหรอกแต่ว่า
ทับที่เขาอ่ะ
มันเกิด
ไม่เราก็สังหรณ์ใจว่าเขายังไม่ไปเกิดอ่ะนะ
โดย
อ๋อ
พูดถึงอ่ะ
ธรรมชาติ
อันนี้มันเป็นนอนทับที่เขาเนี่ยตั้งแต่
มันเป็นห้องที่เรายังไม่ได้ไปนอน
ไม่มันถึงทำให้เราปวดขานี่
อืม
ก็จัดให้เรียบร้อยทำให้ดีแล้วท่านก็
ไง อ่า
คนหายแน่นะ
ไปอยู่อีกห้องนึงได้
จัดห้องใหม่แล้วก็ทำบุญ
ย้ายห้องแล้วหายนะ
จัดห้องใหม่แล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ได้นะ จัดให้เรียบร้อยเก็บความให้สะอาด
จัดพระใหม่แล้วหลวงพ่อเฮงนี่หันหน้าไปทางที่ไหนตอนเนี้ย ไม่เอาไว้ที่เดิมเหรอ ฮะหันหน้าไปทิศตะวันตกหรือทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออก
เมื่อกี้นี้ใครบอก ให้เอาไปทางหันหน้าไปทางเขา
ให้หันหน้าไปทางเขา
ให้ทางโบสถ์
ไปทางโบสถ์
ทั้งโบสถ์นั่นแหละโบสถ์ขาวแหละ
ทางทิศตะวันออกไปทางเขาอ่ะ
เจ้าของที่คนนั้นน่ะ ให้เอาอะไรที่จะสร้างให้เขาเนี่ย หันไปทางโบสถ์ หันหน้าไปทางโบสถ์
หันหน้าไปทางโบสถ์อ๋อเจ้าของที่คนนั้นน่ะให้หันหน้าไปทางโบสถ์เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เจ้าของที่บอกหันหน้าไปทางโบสถ์
มีถ้าไปทางบวชไปทางทิศตะวันออก
แสดงว่าคนหลวงพ่อเฮงก็ทิศตะวันออกเช่นกัน
ใช่
ทิศเดียวกันหมดเลย
มันไม่ทำหมดได้
ตัว หลวงพ่ออ่ะ
ตัวอาตมา
ตัวเขาเองตัวเขาเอง
ไม่ต้องทำอะไร
ไม่ใช่นั่งอยู่ทางทิศใต้หันไปทิศตะวันออก
ตัวอาตมาไม่ต้องทำอะไร
เข้าใจไหมล่ะ แค่ที่หัน
อ๋อตัวเราไม่ต้องทำอะไรแค่จัดห้องให้สะอาด
เพียงแต่จัดห้องให้สะอาดแล้วท่านให้
พระอยู่เหมือนเดิม
ท่าน ไปอยู่ห้องต่อไป
เฉพาะที่ไม่ใช่พระหันไปทางโบสถ์
อ่ะ
ห้องติดกันก็มีว่างๆ
อ่ะ อ่ะอ่ะ
เนี่ยห้องเนี้ยห้อง
แต่พระก็ต้อง
ที่
อ่ะ
เป็นห้อง
ไปพระอาจจะนอก
ที่ท่านไปนอนเนี่ย
หน้าตะวันตก
อ่ะ
เรายังอยู่
อ่ะ
พระก็ตะวันออกก็เหนือ
ให้ท่านจัดให้เรียบร้อยจ้ะ
อืม
ตอนนี้พระอยู่เหมือนเดิม
แล้วท่านก็หาย้ายไปอยู่อีกห้องหนึ่ง
อ่ะ
บอกเจ้าที่อ่ะ ประเด็น
คือประเด็นง่ายๆคือว่าหลวงพ่อไปนอนทับที่เขาเขายังไม่ไปไหน
อ่า อ่า
ทำให้หลวงพ่อมีอาการเหมือนกับหลวงพ่อคนเก่าที่มรณภาพไปคือหลวงพ่อเฮงถูกไหม
นอน ใช่ใช่
คือเขาเนี่ยวิญญาณของหลวงพ่อเฮงอ่ะต้องการให้หลวงพ่อเนี่ยจัดห้องนั้นให้สะอาดเลย
อ่า
นะแต่หลวงพ่อก็ไปนอนอีกที่หนึ่ง
อ่า
จบอันนี้แล้วก็วิญญาณเจ้าวาดคนที่ให้ที่ดินที่วัด
อ่าอ่า
คือต้องการให้หันหน้าเนี่ยไปทางทิศเข้าโบสถ์อะตะวันออกถูกไหม
อ่าอ่า
แล้วก็เปลี่ยนรูปปั้นใหม่ไม่เอานั้นเพราะเขาไม่เอารูปปั้นพระเพราะบุญเขาไม่ถึงง่ายๆเลยพูดตรงๆเลยเพราะเขาสึกก่อนที่จะตายอ่ะ
อ่า
นะภาษาชาวบ้านอ่ะก็ต้องเปลี่ยน
ไม่ รูปพระนี่ไปไว้ไหนอะไร
แล้วรูปพระทำไงอ่ะ ต้องเอาออกไว้ไหนอ่ะ
ทิ้งเลย
ทิ้งเลย <laughs> เอาไปให้ถ้าเกิดเอาไปให้ลูกเขาลูกหลานเขาได้ไหม
ไม่ได้
เราไม่ใช่พระไง
อ๋อเขาไม่ใช่พระโอเคงั้นก็คือต้องทิ้งเลยอ่ะ
ไม่เราเปลี่ยนสีใหม่แล้วก็ใส่ชุดขาวเลยสึกอันนั้น
ศึกเป็นนาคได้ไหมถ้าเกิดเราเปลี่ยนจีวรเป็นสีขาวได้ไหม
สึกเป็นนะ ไม่ใส่ผ้าสี
โอเคจบแก้เคล็ด
ไม่ต้องทุบเปลี่ยนสี
ตกลงกัน
เปลี่ยนสี สึก
เนี่ยไม่ใช่ เจ้าอาวาสที่ตายนะ
พ่อก็ทำพิธีสึกให้ได้
นี่คือแต่เฮงนะเนี่ย
ได้ ไม่ก็ทาสีใหม่
ไม่ก็
อันนี้คือ
แต่เฮงนะเนี่ย
เตียเฮงที่ว่าเป็นเจ้าวาดคนแรก
ที่
เจ้าของที่
ใช่
อ๋ออันนี้เตียเฮงอันนี้เตียเฮงคุยโอ้แหม่ชื่อเหมือนกัน
ไม่เตี่ยเฮงเขาเป็นคนสร้างวัดนี้ก่อนนี้เขาอยู่ข้างๆมันมีปัญหากันเขาเลยมันเอาที่เขาสร้างวัดแล้วเขาเป็นเจ้าวาดเอง
อ่ะ อืม อ่ะ
บวชมาประมาณ18 พรรษา
โอ้ยมึน
เอาไปแล้วเอา
มึน
มึงพักก่อนพักก่อนพักก่อน
อันนี้เข้าใจแล้วล่ะเข้าใจแล้วล่ะ
พักก่อน
เข้าใจแล้วล่ะ
โอ้ตายแล้ว
ไม่เรารู้ว่าเขาไม่ได้ไปเกิดเราเขาก็อยู่นะเขาห่วงเขา
ก็คือว่าไอ้ที่ผิดก็คือไอ้ข้างบนน่ะที่ว่าผีเยอะๆอ่ะ
ใช่
กุมารทองอ่ะเราก็ต้องเอาลงนะเพราะว่าสูงกว่าโบสถ์
ใช่ใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่ง อ่ะเหนื่อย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 ยังไงก็เหนื่อยพันขนาดนี้
ไม่เราก็ไม่ต้องไปสร้างเพราะศาลเก่าเขามีอยู่แล้ว
อืม
อันนี้เราอยากจะสร้างให้มันดีขึ้นไงเราก็มาเจ็บใครได้ป่วยเพราะไอ้โบสถ์มันอยู่ข้างล่างเนี่ยศาลอยู่ข้างบนเนี่ยมันอยู่เขาเลยอ่ะ เขามันมีสองชั้นอยู่ข้างบนเนี่ยแล้วก็มันเดินมาตรงนี้เราก็เอาโบสถ์เนี่ยเราจะเอาไอ้ข้างตอนแรกว่ามันเกะกะไงเราเลยขึ้นบนเขา
หลวงพ่อจับลงไม่หมดเลยพวกเนี้ยถ้าจะเชิญก็เชิญเทพขึ้นไปแทน
เอาจีน
ไม่ได้หรอเทพไม่ไปแล้ว
ไอ้พวกกุมารทองมาลงมาข้างล่างไอ้กุมารทอง
ไม่ ไม่ใช่เขา
เทพไม่ได้แล้วเทพ
ลงมาข้างล่าง เชิญได้
ไม่เขามีที่ของเขาอยู่แล้ว
ไม่ไป เขามีที่ของเขาอยู่
ไม่ที่มันสูงกว่านั้นมี
มี
บนเขาว่าไม่มีเทพ
ไม่มีมีแต่ผี
ไม่มี
ไม่มีเลยมีแต่ลูกมีแต่อะไรอ่ะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่มันเชิงเขาอ่ะ
ที่อยู่กับต้นไม้อ่ะ
ไม่เขามันเป็นที่ของป่าสงวนเขาที่มันขึ้นไปสูงมันน่ะมีต้นไม้ใหญ่ๆอ่ะ
เออ แล้วก็มี
คือเทพอะมันเขาอยู่ตามต้นไม้แล้วพวกลูกเทวดานะเขามีของ
ใช่ใช่
ใช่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 
เขาอยู่แล้วเขาไม่อยู่หรอกตรงนั้นน่ะ
ใช่ใช่
ไม่อยู่หรอกไม่
ทีเนี้ยไปอยู่เป็นวิญญาณน่ะสัมภเวสีอ่ะ
บนใช่บนเขาว่ามีแต่ลูกเทวดา
ไม่อยู่หรอกตรงนั้นอ่ะ น่ะลูกเทวดาเขาไม่มายุ่ง
เอาลงมา
ไม่มีเทพ
ข้างล่างเผื่อคนเขาจะมาไหว้เป็นจุดเผื่อมาได้โชคลาภเอาน้ำแดงมาถวายเขาอยู่ได้
เทพจะไม่อยู่ตรงนั้นแน่
อ่า
อยู่บนสูงกว่าก็ไม่ไปหรอก
ไม่ไปหรอกไม่ไปหรอก
แต่ศาลที่ข้างโบสถ์น่ะหรือว่ามันลึกไปหนูยังไม่เคยเห็นเลยศาลข้างโบสถ์
ไม่เรา
เอามาไว้ตรง
ไม่รูปพระเพียงแต่เราสึกให้เขาเป็นชีปะขาวเออ
ศึกก็ใส่ขาวไปเลย จบแก้ไขแล้วก็สร้างถ้าเกิดลูกหลานเขาจะสร้างใหม่ก็สร้างใหม่เป็นรูปแบบของคนฆราวาสชุดจีนตามรูปเขาอะ
อ่า อ่า ก็ ไม่เพราะเขาสึกไปแล้วอะนะ
ใช่มันไม่สมควรที่สร้างเป็นพระนะ
ใช่ใช่มันไม่สมควรที่สร้างเป็นพระ
เข้าใจ ไม่สมควรเพราะว่าเขาศึกแล้ว
เขาสึกแล้ว แล้วก็ทำบุญเปิดวัดใหญ่ใหม่แต่เนี้ย เออมันก็
แล้วก็คือถ้าเปลี่ยนผมว่าเปลี่ยนที่นอนอ่ะหลวงพ่อก็จะหาย
ใช่ใช่
ก็ลองดูเปลี่ยนที่นอนเพราะหลวงพ่อยังนอนที่เดิมเนาะ
ใช่
ยังนอนกุฏิเดิมของเจ้าวาดที่ตายไปโอเคต้องเปลี่ยน
ใช่อ่าอ่า
เพราะเขามาบอกแล้วว่าเขายังอยู่เขายังไปไหนไม่ได้
ใช่ มันห่วงยังไม่ได้ฝังลูกนิมิตอ่ะเขามุ่งมั่นว่าเขาสร้างวัดเนี่ยเขาจะเสีย
<coughs> ก็ผมว่าถ้าเกิดโบสถ์เสร็จนะทุกอย่างมันก็จบมันก็ดีขึ้นแต่ลูกศิษย์หลวงพ่อดังๆทั้งนั้น
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
มีแต่คนดังๆนะลูกศิษย์หลวงพ่อ
เนี่ย พี่เข้าไปไปเจอท่านพี่ตกใจมากเลย
ไม่เป็นไรหลวงพ่อมันอาจจะเป็นเขาเรียกว่ามารเชื่อผมมาร
มา
มันเป็นมารคนจะสร้างโบสถ์อะไรต่างๆเนี่ยมันคือมารทุกอย่างมีอุปสรรคหมดแต่เขาเรียกว่าพื้นฐานศิษย์หลวงพ่อดังอยู่แล้ว
อืม
แล้วมีแต่คนเขานับถือหลวงพ่ออยู่แล้วไงไม่ต้องกลัวมันแค่มารเป็นบางช่วง
หนูจะบอกให้ว่า กุมารของไอ้น้ำอ่ะ กุมารของไอ้น้ำมาไปพา เด็ก
ไม่คนมาปล่อยบานเลยกุมารเนี่ยเรารับมั่วไปหมดเลย
กุมารของไอ้น้ำเลยอ่ะพาเด็กพวกนั้นเล่นดื้อ
ไม่ที่บนเขามีแต่กุมารก็มีแต่โอเรือสงเรือสีเต็มไปหมดอะอยู่นั่นน่ะอ่า ไม่มันสร้างไม่ได้แล้วมันสูงกว่าโบสถ์จริงๆเพราะมันวิ่งเล่นกันอยู่ข้างบนน่ะ
วัดชื่อวัดอะไรเดี๋ยวผมอยากจะไปสักที
วัดวังหินเขาชะเอม
วัดวังหินเขาจะเอมใช่ไหม
อ่าอ่า ไปไม่ได้เพราะว่ามัน ถ้าขนาดเจ้าว่าเขายังอยู่ไม่ได้ อ่า
รู้จักอาจารย์หัตถาเลขจิตไหมคะ
อาจารย์อัฏฐาเคยได้ยินชื่อนะ
อาจารย์หัตถาเลขจิตที่ดูลายเซ็นน่ะ
อ่า
ของกันตนา
อ่า
ท่านก็อยู่ในโครงการของกันตนา
อ่า
แล้วอาจารย์หัตถาน่ะไปวัดนี้ด้วยนะ
อ๋อ
ไม่
ตอนนั้นที่
อาจารย์อัฏฐาก็ยังไม่ลึกแบบโยมหรอกเพราะว่าเขามองผ่านๆเฉยๆไม่
อ๋อ เขาไม่ลึกหรอกนั่นเขาดูลายมือลายเซ็น
ไม่เขาไปทำพิธีเขามองผ่านๆเฉยๆอ่า
ผมไม่มีโอกาสได้ไปไงแต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดโบสถ์อันนี้สร้างเสร็จก็ขออนุโมทนาบุญให้กับองค์ท้าวเวสสุวรรณโนแล้วก็บริวารผมนะ
ไม่ก่อนจะไปนี่แหละก่อนไม่ก่อนจะทำใหม่เนี่ยเดี๋ยวเชิญอาจารย์ไปทำพิธีใหม่
<laughs> ผมด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ไปทำพิธีใหม่เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณมันเกี่ยวกับศาสนาอยู่แล้ว
<laughs> ก็ดูแล้วทนุบำรุงศาสนาไง
ใช่ ใช่
คือมันเขาเรียกว่าอุปถัมภ์ค้ำชูดีกว่า
ใช่ใช่ไม่ก็ใช้กระบองพวกมงมาเขาตีจมดินหมดละพวกมารมันมาผจญเนี่ยเขาต้องใช้วิท้าวเวสสุวรรณนี่แหละพูดถึงอ่ะ
ใช่
ท้าวจาตุมหาราธิกาแหละท้าวเวสสุวรรณ
อยู่ในฉะเชิงเทราเนาะ
ใช่ใช่
ก็ ใช่อยู่ฉะเชิงเทราเราก็บอกเราอยู่ชลบุรีตลอดเลยวัดอยู่ฉะเชิงเทรา
ไม่ ไม่เดี๋ยวจะเริ่มเปิดงานมันจะได้ฝังลงในเม็ดอ่ะ
ก็เดี๋ยวผมรับปากแล้วกันว่าผมจะช่วยถึงที่สุดนะ
อ่า
ไหนๆก็มาแล้ว
อ่า
ผมช่วยแล้วกันนะโอเคเรื่องที่ว่าจะไป เปิดอะไรต่างๆพวกสัมภเวสีในวัดอะไรต่างๆผมไปจัดให้มันเข้าที่แล้วกัน
ใช่ใช่ใช่
เพื่อเวลาเข้าที่เสร็จปั๊บเนี่ยโบสถ์มันจะได้ดำเนินการได้สร้างได้
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวจะทำบุญแล้วก็เดี๋ยวโทรมาประสานก็
ก็คือก็
อ่าอ่า
เดี๋ยวว่าเบอร์ทิ้งไว้ทางไลน์ก็ได้เห็นคุยไลน์ผม คือมันเหมือนกับมีอะไรบางอย่างให้รับอ่ะผมก็ต้องรับอ่ะถูกป่ะมันเหมือนมีอะไรบางอย่างดึงมาก็ต้องดึงมา
อ่า
เราก็จะไปขัด ก็ไม่ได้ก็ต้องช่วยกันอ่ะทีนี้มันน่าจะสว่างแล้ว สว่างหมดแล้วผมว่าทำไปดีแน่นอน
ไม่เพราะของเราก็มีท้าวเวสสุวรรณอยู่อ่ะ
พี่ห่วงอาจารย์มากเลย
ฮะ
เพราะมีคนมีเสียงมากระซิบข้างหูท่านตลอดเวลา
เนี่ย
พี่กลัวท่านจะเป็นอะไรไปที่วันนั้นที่โทรมา
อ๋อโอเค
พี่อยากจะมาวันนั้นเลย
ก็รอเวลาวันนี้แหละดีแล้วเหมาะสมแล้วแหละในการดึงในการเรียกอะไรต่างๆอ่ะพร้อมที่สุดแล้ว ก็นี่หลวงพ่อก็รอไม่นานด้วยก็ได้เห็นได้รู้เนาะ
มันเหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยดิคือผมไม่ได้เอาคนอื่นอ่ะบางทีเอาร่างอื่นมาปั๊บมันก็ไม่เหมือนกับร่างพวกนี้แหละที่ว่าผมสามารถที่ดึงมาปั๊บคือเป็น มาด้วยกันน่ะไม่ใช่อยู่ดีผมเอาใครมาก็ไม่รู้ไปพูด เราก็ยัง50-50แต่นี่คือมาด้วยกันไงแล้วเขาไม่รู้สึกตัวไง
ใช่ใช่ ไม่จากที่ไม่เคยเป็นมันก็เป็นอ่ะ
เดี๋ยวหายอ่ะเดี๋ยวผมจับให้หลวงพ่อเอามา
อ้าว
แป๊บนึงนะ
อ่า
ขออนุญาตนะหลวงพ่อนะครับผมเป็นคนเสียงดังนิดนึงนะ
ได้สาธุสาธุ ดีดีดี
โทษนะโทษนะ โทษนะโทษนะ
เนี่ยดีดีฟังแล้วเนี่ย
โทษนะ ไปบอกไปรู้แล้วนะเดี๋ยวจะไปแก้นะ นะแป๊บนึงนะ พอชมพูแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขาอันนี้ขานะ ขาก็ชากันเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ขานะ
มันชาอยู่ข้างเดียวนะข้างขวา แต่ข้างซ้ายนี่ไม่
เจ็บบอกนะ
แล้วกันได้แบบนี้เดี๋ยวเราไปใช้กันเลย
นะ
พอรถไปรับมันล้างงาน อะไร แหวนเนี่ย ลูก แม่เหรอแม่อยู่ไอ้นี่แม่อยู่ไอ้กับป้าอีท แม่มาซื้อที่อยู่กับป้าอีทเออ
นะ
อะไรนะ มาจากบ้านมาคนสุดท้ายนะคือประมาณกี่โมงลูกไม่เป็นไร
นะ
ไอเฮงไปดูใช่ป่ะลูก ไอเฮงค่อยๆขับรถนะลูกนะไม่เป็นไรไอเฮงไปกับวัฒนาเดี๋ยวแม่จ่ายค่าโอให้วัฒนาเองนะลูกนะ บอกวัฒนาเลยเดี๋ยวแม่จ่ายให้แต่เฮงขับรถดีๆนะ วัฒนาแม่ เดี๋ยวแม่ ทำเหมือนลูก คือบอกเอาหล่อเลย เอาหล่อ ไป เอาจนจะบ้าไม่ทีคือ ไม่ทำไปไหนมันจะมา คนงานเดินกับเอาอย่างนั้น ต้อง ต้องพูดต้อง มันมีอะไร ต้องสลับหมาก็ต้องมานั่นไงเข้าใจ เห็นมีไงเปิดใจเปิดใจเอาละ ถ้าใส่เป็นได้
เหนื่อยไหมเจ๊
เหนื่อย
เหนื่อยสิ
เหนื่อยแล้ว ไม่เคยเหนื่อย โน โน ตอนอยู่วัดที่ไปบอกท่าน ให้ทำอย่างนี้
พอนะเดี๋ยวไปเปลี่ยนที่นะปรับขยับนะ ค่อยขยับดีๆเดี๋ยวมันไปเปลี่ยนที่อะไรต่างๆเขาเริ่มคลายเขาเริ่มปล่อยเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นแล้วไปสร้างโบสถ์ต่อ <laughs> แล้วหลวงพ่อนะ ก็มันไม่มีอะไรอ่ะก็ผมทำให้แล้วก็คือรับปากก็จะไปแก้ที่วัดอะนะตอนนี้ก็คงเหลือเวลาที่ว่าผมไปวัดแค่นั้นแหละ ถูกไหมพ่อก็รู้หมดแล้วอ่ะ เพราะผมก็ไม่เคยไปวัดเลยวัด จำชื่อไม่ได้เลย
วัดวังหินเขาจะเอง
<laughs> โอเควัดวังหินหลวงพ่อนะ
เอาทาง
ขอโทษนะที่ล่วงเกินอะไรนะผมขอโทษแล้วกันนะ
โย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทโธโยปฏิมาเทเสมันตมนมาเอกลมันตมาคมามาสร้างบารมีอาเตกมาตเลมาตเลสมุกเลมาอาเทมาโตเลมากเตสมันโตเลมนมามนมามนมาเตกมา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 ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่อายมาตละมันตพุทธมาเตสมุกเลมามาเสมาอาชัยยะชัยโยนะโมทายะอาชนะแล้วอ่ะสาธุ
ครับหลวงพ่อ
สาธุสาธุ
สาธุเอาโยมจะยิ่งใหญ่แล้ว
ครับผมสาธุสาธุ
ไม่ขนาดเราเรียนมานะเรายังลืมเลยทีเนี้ย
แค่นี้ก็ แค่นี้สมาชิกก็เป็นล้านแล้ว
ไม่เมื่อก่อนนี่ไปเรียนวิชาธรรมมานะแล้วลูกศิษย์เยอะมากนะเราเปิดสอนพุทโธเนี่ย
ครับ ครับ
พอพุทโธโยยมันตละมันตละมันตละไอ้เนี่ยพอเราโดนเนี่ยนะ ลืมเลยอ่ะ
อืม
ลืมเลยอ่ะมันสวดไม่ได้เมื่อก่อนนี่คนมาเรียนทำเยอะมากนะที 100 200เต็มศาลาหมดตั้งแต่อยู่วัดเก่าอ่ะ
ครับ อืม อืม
ไม่มันมีห้าขั้นนะธรรมเนี่ยตั้งแต่ขั้นแรกแล้วเวลาเราจะภาวนาพุทโธกันโยสาธุโนโอกาสวันทามัตติรติโยติสาธุสาธุนโมทามิเกสาโลมานะขาทันตาตโยตโยตานะขาโลมาเกสาแล้วก็เราพุทโธพุทโธไม่คือเวลาเรานั่งสมาธิตั้งจิตไว้ตรงนี้ต่ำสะดือมาหนึ่งนิ้วภาวนาว่าพุทธ เหนือสะดือมาหนึ่งนิ้วภาวนาว่าพุทธ มาหัวใจด้านซ้ายภาวนาว่าพุทธมาที่คอภาวนาว่าพุทธมาที่ปากยังไม่ออกโทนะพุทธ กำหนดลมหายใจแล้ว มาที่จมูกผู้หญิงด้านซ้ายผู้ชายด้านขวา พุทธมาที่หว่างคิ้วพุทธมาที่กลางกระหม่อมพุทธมาที่ท้ายทอยพุทธมาที่ปากที่จะออกโท
อืม
อาจารย์กำลังสอนเรื่องการทำสมาธิ
โอ้ <laughs>
ไม่ไอ้มันมีหลายขั้นไงมันมีหลายขั้นมันมีหลายขั้นถ้าโยมเปิดตรงนี้ได้นะโยมจะทะลุขั้นเลยอ่ะ
ใช่ใช่ได้ฟัง ครับ
ทะลุขึ้นไปอีกอ่ะ
ถือว่าได้เป็นคำแนะนำที่ดีเลยครับผมเนี่ย
ถ้า ไม่ พอเราไล่ตัวนี้นะพุทโธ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 ไม่ถ้าจิตมันสงบแล้วคำว่าพุทธก็ไม่มีโธก็ไม่มี
ครับ
คือธรรมะเป็นธรรมชาตินะมันเป็นธรรมชาติสภาวธรรมที่บุญบารมีที่เราเคยบำเพ็ญบารมีมาเขาจะมาเปิดเรา
อ๋อ
มาเปิดเรา
อืม
มาคอ มาที่ปากมาที่จมูกผู้หญิงด้านซ้ายด้านขวา
ผมอยู่ข้างขวาข้างขวา ขวาหางคิ้ว
มากลางกระหม่อม
กลางกระหม่อมท้ายทอย
ท้ายทอยแล้วถึงจะออกปาก
แล้วค่อยปากโท
โทโทโทไม่พอเรากำหนดทำนานแล้วก็ เราภาวนาพอขึ้นมาเนี่ยก็แค่พุทโธปากเราอะพุทโธ
อ๋อเขาเรียกว่าที่ว่าเขาเรียกว่าฐานลมนะขึ้นมาเรื่อยๆฐานลมฐานลมอ่ะมันคือฐานลม
ให้ ใช่ใช่ใช่ฐาน ใช่ฐานลมไม่ อย่างนั้นมันจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไงถ้าเราไม่กำหนดอย่างเงี้ย
อ๋อเข้าใจแล้วเขาบอกตั้งฐานลมไว้ที่ท้องน้อยมันก็อยู่แค่ท้องน้อยอ่ะแต่มันต้องขึ้นเข้าไป
ใช่ใช่ ใช่ใช่มันต้อง
แล้วก็สุดท้ายก็มาออกที่โทปาก
ใช่ไม่เวลาโดนของมันถึงโดนแต่แขนไง
ลมออก อ๋อ
ไม่มันรู้เลยเพราะตรงนี้เขาก่อไม่ได้เพราะว่าเราภาวนาอยู่ไงเรารู้เราภาวนาอยู่เนี่ยถ้าเราจะไล่มาเราก็ต้องบีบไงแต่ตอนหลังเนี่ยมันลืมไปเลยพลังเราทำงานโน่นทำงานนี่มันลืมไงไม่
อ่า อ๋อ อ๋อ
มันต้องมาฟื้นใหม่ไง
ครับ
มันต้องมาฟื้นใหม่อ่ะถึงบอกว่า พอไล่ไปเนี่ยมันยังอยู่แค่แขนอ่ะมันอยู่แค่แขนแค่ขาเนี่ยตรงเนี้ยมันเข้าไม่ได้ถ้าเข้าได้นะเราเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปแล้วนะ
อืม
เนี่ยพอโยมไล่ได้9ฐานตรงเนี้ย
เก้าฐานเนาะ
โยม 9ฐาน
เก้าฐาน
ปกติมันมีแค่7ฐานน่ะ
เอาอันนี้เก้าฐาน
9ฐานเนี่ยมันจะโล่งไปเลยนะนั่นจะต่ำสะดือมา1นิ้ว
ต่ำสะดือหนึ่งนิ้วหนึ่ง
หนึ่งแล้วก็เหนือสะดือมา1นิ้ว
สอง
แล้วมาหัวใจด้านซ้าย
หัวใจด้านซ้ายสาม
มาที่คอ
คอสี่
มาที่ปาก
ปากห้า
จมูก
จมูกหก
หว่างคิ้ว
หางคิ้วเจ็ดกลางกระหม่อมแปดท้ายทอยเก้าแล้ว
กลางกระหม่อม ท้ายทอย แล้วจะออกโท
ค่อยออกโทปาก โทโอเค
อะไรเก้า
เก้าเท่ากับวัดลงเก้าอ่ะผมเข้าใจแล้ว
แม่กับพุทธคุณ9เลยนะพุทธคุณ9เลย
ใช่ใช่
พอ
สังวิสุโรกุสัมปิสัง
ไม่สมมติว่ามันมีพลังมีเทพมีอะไรเนี่ย ถ้าเขาจะมาเกาะเราเนี่ยมันเกาะเราไม่ได้เพราะว่าเราภาวนาอยู่ตรงนี้ไงแต่ถ้าตามแขนตามเนี่ยเขาเกาะได้นะ
ครับ
เพราะว่าลมเราอยู่กำหนดอยู่ตรงเนี้ยคือจุดสำคัญของเราอ่ะเราจะกำหนดอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อเข้าใจอารมณ์ จะได้ไม่แน่นจะสบาย
แต่ แต่เนี่ยอาจารย์ลองกำหนดเด็ดแล้วอาจารย์จะเก่งกว่าเก่าเยอะเลยอ่ะอันเนี้ยจะเก่งกว่าเก่าเยอะเลยเพราะอะไร พุทโธพุทโธพุทโธ คือเราไล่มาเนี่ยอารมณ์เหลือกับพุทกับโธแต่ถ้าจิตเรามันเป็นเอกคตาจิตจิตที่เป็นหนึ่งเดียวนะไอ้ตรงเนี้ยที่เขาบอกว่าที่พระเขาได้ฌานได้สมาธิก็คือจิตมันเป็นเอกคตาจิตแต่บางทีมันนั่งได้เป็นวันเป็นคืน
อ๋อ
ที่เข้าสมาบัติอ่ะแล้วจิตเป็นเอกคตาจิตจิตมันจะนิ่ง มัน
เออมันจะเวียนเข้าไปอยู่อย่างเงี้ย
ใช่ใช่
มันจะเวียนมันจะไม่แบบมันจะเวียนอยู่อย่างเงี้ย
มันจะไม่
มันจะไม่แน่นติดอยู่ที่ไหน
มันจะไม่กันนั่นติดเลย
มันจะเวียนฐานเก้า
ขนาดพระนั่งแบบเนี้ยนั่งแบบเนี้ยขนาดยักษ์มันตีหัวยังธรณียังสูบอ่ะคิดดู
อืม
เอายักษ์อ่ะไม่เห็นพระไงมาขัดขวางทางไว้พระนั่งสมาธิ
อ่า
ยักษ์ไม่เห็นเอากระบอง
อ่ายักษ์ไม่ดียักษ์เกเร
เอา กะว่าจะตีหัวพระให้จมดินนะแต่เปล่าแล้วพระโดนแม่ธรณีสูบอ่ะคิดดูบาปกันนะ ยักษ์อ่ะนะว่าเนี่ยแล้วมันจะโล่งเลยนะมันจะโล่งมันจะโล่ง
ได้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 
ว่า พุทโธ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 คือ ถ้าเราปล่อยไม่ได้อารมณ์มันยังเป็นสองเหมือนพระทั่วๆไปก็สอนนะหายใจเข้าพุทหายใจออกโธแต่มันมีลึกกว่านั้นนะ
อืม
หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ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 แล้วเราก็ปล่อยโธมันก็คือธรรมะคือธรรมชาติมันจะมาเลย
อืม อืม
แล้วตอนนี้อาจารย์จะแตกฉานเลยอ่ะพูดถึงอ่ะ
ต้องลอง <laughs>
จริงๆไม่
ครับ
มันจะแตกฉานอย่างโยมคนนี้มาเนี่ยอาจารย์จะรู้เลยว่าเขาเป็นอย่างเงี้ยโยมจะต้องสอนทำหมวดไหนให้เขามันจะเป็นไป
<laughs>
ตามจริตที่
ครับ